สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแคคตัสแห้งเหี่ยวย่นไม่เต่งตึงโคนยุบกันบ้างไหมครับ สำหรับวันนี้สมายจะมาแนะนำการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเบื้องต้นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้นั้นมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ กล่องเพาะเมล็ดนั่นเองครับ เพราะภายในกล่องเพาะเมล็ดนั้นจะมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลาและมีการควบคุมความชื้นที่เหมาะสมด้วยเช่นกัน แต่หากสมมติฐานของสมายถูกต้อง เมื่อเวลาผ่านไป 10 วัน ต้นแคคตัสของเราก็จะเต่งตึง สีสันสวยงามขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ครบวันที่ 10 แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแคคตัสของเราจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว เห็นไหมล่ะครับ เราจะมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแคคตัสของเรานั้นเต่งตึงจริงๆ และมีลวดลายที่สวยงามมากขึ้น เหมือนได้อบผิวใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชาว Smile Channel ยังนึกภาพไม่ออกว่าก่อนและหลังเป็นยังไงบ้าง สมายจะมาทำภาพ before and after ให้ดูกัน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ before และ after นี่สมายทำเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดูด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ ช่วยเป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับ